สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่หนุ่ม
สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ในรายการ Happy English by Krusomsri นะครับ
ค่ะพี่หนุ่ม
คุณครูครับ ระหว่างอิตาลีไม่ใช่อิตาลีตกรอบไปแล้วระหว่างบราซิล
อ้าว เออ เออ
เยอรมัน
เออ
แล้วก็อาร์เจนตินา แล้วก็ฮอลแลนด์
เออ
ครูว่าใครได้แชมป์ฟุตบอลโลกครับ
อืม ไม่เคยแบ่งใจไปให้ใครเลยถ้าไม่ใช่ประเทศไทยอ่ะ
จริงป่ะฮะ
จริง
ครูรู้ไหมครับว่าฟุตบอลของไทยแต่เป็นฟุตบอลหญิง
เออ เออ
ได้ไปฟุตบอลโลก
โอ้โหเยี่ยมเลยเนาะ
2015 เก่งมากนะครับ
มากๆอืม
น้องเอิญนะครับที่เรียนอยู่โรงเรียนเซนฟัง
อืม
สมัยเด็กๆครับ
อืม
ที่เป็นลูกของเจ้าของลำเอเชีย
อืม
เขาเป็นผู้จัดการทีม
อ๋อเหรอโอ้โหเยี่ยมเลยเนาะ
ใช่อยู่ข้างๆโรงเรียนเซนคาเบียนโรงเรียนผมเลย
ใช่ก็เห็นหนุ่มเข้าซอยนั้นบ่อยๆนะ
ฮะ ผมเข้าไปทำอะไรฮะผมเข้าไปหาคำศัพท์เขาครู
อ้าว
โอ้โห
หาไกล
ครูพูดอย่างนี้ ครู
ก็เห็นเข้าแวะเข้าแวะเข้า
เอาเรื่องจริงมาพูดเหรอครับครู
พอกริ้ง3:20เห็นแวะเข้าแวะเข้าก็เข้าทำไมบ่อย
ผมเข้าไปดูฮะไปดูว่าหาศัพท์
ๆศึกษาความรู้ว่านั้น
ศึกษาความรู้ว่า
ในโรงเรียนเซนฟรัง
โรงเรียนสตรีเขาเรียนวิชาอะไรกันบ้าง
เรียนอะไรเปรียบเทียบ
เรียนพิเศษกันบ้าง
อ่า
อย่างโรงเรียนผู้ชายเนี่ยเซนคาเบียนชายล้วนเนี่ย
เออ
พอเลิกเรียนปั๊บ 3:20 เราต้องเรียนวิชาภาษาอังกฤษต่อ
ใช
เราจะได้มีความรู้เพิ่มเติมเป็นทักษะติดตัวเอาไว้
่ ถูกต้อง
อย่างเช่นผมมาเรียนกับ Krusomsri นะครับผมก็ได้รากศัพท์เยอะแยะมากมายเลยนะครับ
อืม อื มจ้ะ
ต้องบอกตรงว่าไม่ใช่เฉพาะผม คนรอบข้างของผมหรือว่าลูกศิษย์ลูกหาของคนอื่นก็ได้รับความเมตตาจากครูไปด้วยเฮ้ยแต่ว่าไปแล้วความเมตตา
จ้า เออ
ภาษาอังกฤษนี่เขาเรียกว่าอะไรครับครู
ความเมตตาภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า compassion compassion ความเมตตาปรารถนาให้ผู้อื่นมีความสุข นะ
ถ้าเกิดเป็นประโยคยาวล่ะครับ
ประโยคยาวเราใช้ว่า Love and compassion are a necessity, not luxuries. Without them, humanity cannot survive. Love and compassion are a necessity, not luxuries. Without them, humanity cannot survive. ความรักกับความเมตตาเป็นสิ่งที่จำเป็น
ครับ
ไม่ใช่เป็นสิ่งที่มันเกินเลยจากที่เรามี ฉะนั้นถ้าเราปราศจากซึ่งความรักและความเมตตามนุษยชาติก็ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ค่ะพี่หนุ่ม
ครับ ถ้าเกิดว่าเรามีความรักกับความเมตตาไม่เท่ากันล่ะครับครูถ้าเกิดว่ารักมากเกินไปแต่เมตตาน้อย
ก็ไม่ได้สมดุล ความรักนี่คือเป็นความรู้สึก แต่ความเมตตาปรารถนาและอยากจะส่งความสุขนั้นไปให้เขา
เป็นความปรารถนาดี
ใช่แล้ว
ซึ่งออกมาจากใจจริงๆด้วย
ใช่จึงต้องมาด้วยกัน
ครับ ต้องมาด้วยกันอย่างเช่นครูสอนภาษาอังกฤษหนุ่มเนี่ย
ใช่ อืม
ครูก็เมตตาหนุ่มซึ่งครูก็ปรารถนาที่อยากจะให้หนุ่ม
อืม
ได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษจริงๆนั่นคือความเมตตา
เอาความรู้ ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ
นะครับกลับมาพบกับ Krusomsri กับพี่หนุ่มได้นะครับทางสถานีวิทยุโทรทัศน์การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมทางช่อง DLTV หรือทาง Facebook Happy English by Krusomsri ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ